พวกเรามารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกันถ้าเรารวมกันไม่เคยเป็นสองรองใครมาเชียร์เชียร์ไม่เปลี่ยนถ้าเรามีใจสองมือชูไปอย่านิ่งหยุดไว้ขอมือได้ไหม We will love you. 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 พวกเรามารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกันถ้าเรารวมกันไม่เคยเป็นสองรองใครมาเชียร์เชียร์ไม่เปลี่ยนถ้าเรามีใจสองมือชูไปอย่านิ่งหยุดไว้ขอมือได้ไหม We will love you. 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 เรามารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกันถ้าเรารวมกันไม่เคยเป็นสองรองใครมาเชียร์เชียร์ไม่เปลี่ยนถ้าเรามีใจสองมือชูไปอย่านิ่งหยุดไว้ มารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกัน We will love มารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกัน We will love มารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกัน We will love มารวมตัวให้เป็นหัวใจเดียวกัน We will love you.
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงเปิดตัวนะสุดยิ่งใหญ่นะครับ Channel 3 We Will Love You อาณาจักรแห่งความสุขเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สาวๆ ทั้ง 6 คนของเราปอมปอมเกิร์ลของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ครับกับน้องแพทริเซีย น้องนิชา น้องบัว น้องชิปปี้ จีน่า และน้องเพรม
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ขอบคุณสาวๆ นะคะเดี๋ยวให้สาวๆลงไปดื่มน้ำดื่มท่ากันสักเล็กน้อยนะคะ
ขอบคุณสาวๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ